สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่กับผมในช่องท่านเพียว แล้ววันนี้นะครับเราก็มีรายการใหม่มานำเสนอนะครับ นั่นก็คือท่านเพียวเที่ยวกับแฟนครับ
จริงเหรอ <laughs> เพิ่งคิดออกเหรอ
มาเปิดตัวแฟน ครับเปิดตัวแฟนหน่อยครับ นี่ คือท่านเพียวเที่ยวคนเดียวไม่ได้นะ คือต้องเที่ยวกับแฟน เที่ยวคนเดียวท่านเพียวไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนว่า
เพราะ ใครว่าดิ
ก็ดื้อ
เฮ้ยเขาไม่ว่าหรอกเรื่องไปเที่ยวคนเดียวเถอะ
ไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขึ้นภูเขานะครับ แบบปีนบันไดแบบสูงชันเลย ไปเดี๋ยวเราไปเลยกัน
เดี๋ยวถามก่อน
อะไร
ดื้อบอกเขาว่าดื้อจะไปปีนเขาแต่ทำไมดื้อต้องให้เขาใส่เสื้อแขนยาวแล้วดื้อต้องใส่เสื้อขนอะไรขนาดนี้เนี่ยดื้อ
คือตอนแรกอ่ะเราจะไปภูเขาเอเวอเรสต์กัน เพราะว่ามันหนาวมาก ผมก็เลยเนี่ยหาซื้อเสื้อมานะครับ แบบเสื้อกันหนาวเลย แล้วพอมันติดโควิดนะทุกคน ผมไม่ได้ไปใช่ไหมครับ
แค้นเหรอแค้น
พอไม่ได้ไปอ่ะผมก็เลยอ่ะ
อุตส่าห์ซื้อของมาฮะ
เอามาใส่ก็ได้วะ เนี่ย ก็ได้เสื้อแบบนี้มานะครับ มาใส่
ก็เลยใส่ปีนเขาในประเทศไทยแทนอ่ะแล้วอันนี้คือที่ไหนอ่ะ
อันนี้ผมอยู่ที่เขาตายายนะครับ
เขายายกะตาดื้อพูดไม่ถูกชื่อว่าเขายายกะตา
เอาเหรอ เออวะ เขายายกับตานะครับขอแก้ใหม่ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางขึ้นแล้ว นี่ นั่นคือทางขึ้น ตอนนี้หมาเห่าแล้วเนี่ย หมาเห่า รีบขึ้นมาดีกว่า
เฮ้ยหรือว่าขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นได้
คือตอนนี้มันเงียบมากเลยอะว่าปวดขาแล้วว่ะ
ปวดขาแล้วเหรอ
<laughs>
ผมยังไม่เจอทางขึ้นเลยนะครับ นี่เจดี
คือเรามาเราต้องบอกใครไหมอ่ะ
ฮะ
เราต้องบอกใครปะ
ไม่ต้อง นี่ครับ เราถึงบันไดขึ้นเขาแล้วโอ้โห
โห
ทุกคนครับสูงมาก สูงมากจริง คือมันสูงมากครับทุกคนดูดิ นี่ไม่ได้โม้เลยเนี่ย เราเดินก้าวแรกเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย
อะไร
ขวาร้ายซ้ายดีก้าวแรกต้องติดก้าวซ้ายก้าวพร้อมกัน1 2 3
อ่ะไปปึ๊บ
2
อ่ะมา
4
เดี๋ยวเขาขึ้นนำหน้าด้วยก่อนแล้วกัน
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็ได้มาเป็นคนถือกล้องแล้วดื้อ เขาไปอ่านเรื่องเล่ามา
ว่า
เราควรเล่าเลยไหมเราควรเล่าในสถานที่ของเขาไหม
เล่าเลย
ก็คือเขานี้ใช่ไหมชื่อว่าเขายายกะตาก่อนหน้านี้อ่ะเขาไปอ่านมา ว่าทำไมถึงชื่อเขายายกะตาใช่ปะเพราะว่า
อือฮึ
ตอนแรกอะภูเขาก้อนเนี่ยมีเจ้าของอยู่เป็นคุณยายคนหนึ่งชื่อว่ายายตา แล้วคุณยายก็เสียชีวิตใช่ไหมแล้วก็ไปเข้าฝันคนคนหนึ่งว่าให้มาสร้างรูปปั้นของคุณยายที่ยอดเขาเขาก็เลยมาสร้างรูปปั้นนั่นแหละทีนี้คนแถวนี้ก็เลยแนะนำว่าถ้าจะสร้างคุณยายใช่ไหมก็ให้สร้างพรานอีกคนนึงขึ้นมาคือพรานแก้วให้เป็นรูปปั้นคู่กันมาเป็นเพื่อนกัน ก็เลยเป็นที่มาของเขายายกะตา แต่ว่ามีประเด็นอยู่ก็คือตอนแรกอะเขายายกะตาใช่ไหมจะมีถ้ำเว้ย ที่ไปทะลุกับ เขื่อนป่าสักได้แล้วถ้ำนั้นอะมีทรัพย์สมบัติเยอะมากยายกะตาให้คน
ไม่ไหวแล้วอะ
อะไร
ทางเดินขึ้นทั้ง พูด เราเดินเยอะแค่ไหนแล้วอะ แค่นั้นเองเหรอ
เดินไปนิดเดียวเอง
แล้วใส่เสื้อเนี่ย ร้อนชิบเป่ง
อันนี้เดี๋ยวเขาถือให้ ต่อเลย
แต่เขาล่ะจ้ะ แล้วไอ้ถ้ำมันไปทะลุกับเขื่อนป่าสักได้ใช่ไหม
เป็นถ้ำที่มีทรัพย์สินใช่ปะแล้วยายอ่ะใจดีมากให้ทุกคนอ่ะมาหยิบยืมทรัพย์สินไปได้แต่มีข้อแม้คือคนที่เดือดร้อนที่ยืมไปต้องเอากลับมาคืนเว้ยแล้วมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์เอาไปแล้วไม่ยอมเอากลับมาคืนแล้วทีเนี้ยถ้ำนั้นอ่ะก็เลยอยู่ดีก็ปิดลงไปเลยแล้วเขาก็เลยบอกว่าใครที่จะมาขึ้นเขายายกะตาใช่ไหมแล้วก็ทำเสียงดังส่งเสียงรบกวนไม่ขออนุญาต
คือเรามาเราต้องบอกใครไหมอ่ะ
ฮะ
เราต้องบอกใครปะ
ไม่ต้อง
ไม่ขออนุญาตมีคนที่แบบหมดสติอ่ะบนนั้นอ่ะเยอะมาก แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละจบ <laughs> ไปจ้ะเพราะว่าเขาอ่ะมีเป้าหมายด้วยที่ด้วยยังไม่รู้การจะไปถึงยอดได้อ่ะเจ๋งมาก เพราะว่าคู่รักที่เดินทางไปถึงยอดเขาได้เขาบอกว่าสุดท้ายอ่ะจะได้แบบ ของรักกันฉันก็จะอยู่ด่าดื้อไปชั่วนิรันดร์ได้เลย
ไป
ดื้อเป็นคนที่ฉันจะจิกหัวได้ตลอดไป
บอกเลยว่าตอนนี้ขึ้นไปอ่ะ คือยังไม่เห็นยอดอะทุกคน ต้นไม้มันเยอะมากแล้วก็แบบมันบังทางข้างบนหมดเลย
เฮ้ยแต่วันนี้โชคดีมาก
ทำไม
คือตอนเรามาแดดมันเปรี้ยงแบบเปรี้ยงแรงเลย ร้อนมากตอนที่ถ่ายที่ลานจอดรถยังร้อนอยู่เลย
ใช่
แต่พอขึ้นมาอยู่ดีแดดก็ร่มมา ขอบคุณยายกะตา นี่ชื่อรายการอะไรนะดื้อ
ฮะ
นี่ชื่อรายการอะไรนะ
ท่านเพียวเที่ยวกับแฟน
น่าจะเป็นท่านเพียวเอาแฟนมาทรมาน
บ้า
<laughs> เที่ยวกับแฟนแต่มันไม่ค่อยสนใจเรานะทุกคน ดูสิเห็นจุดเหงื่อข้างหลังเราอะ
คือตอนนี้ผมร้อนมาก
รู้สึกจะเป็นลมไหม
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
หมายถึงเขา <laughs> เหมือนเห็นหลังคาของศาลา
เออมันถึงจุดพัก
น่าจะเป็นจุดพักแรกคือมันใส่ชุดอย่างเงี้ยมันยิ่งร้อนอะ แรงมันยิ่งหมดอะ เฮ้ย หรือว่าถึงแล้วอะ
ยัง
ฮะ
อีกไกล
เหรอเจ
เอาถึงแล้วเหรอ
อยายกะตาอ๋อเดินขึ้นไปได้อีก
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดพักแรกแล้วก็จะมาเห็นรูปปั้นของยายกับตานะครับตรงนี้ไป
แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เราต้องไปกันต่อ
ดื้อพักก่อนป่ะ
ไม่พักเขาอ่านมาเขาบอกว่าถ้าขึ้นจริงๆอ่ะ15 นาทีก็ถึง
ใช่เหรอ
แต่เขาว่าไม่ใช่หรอก
15 นาทีนะ
15 นาทีนี้น่าจะเป็นแบบนักวิ่งกล้ามขาแข็งแรง
คือแบบมันร้อนมากจริงๆครับทุกคน แล้วก็การใส่เสื้อแบบนี้มาเนี่ย ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ
มันไม่เหมาะตั้งแต่แกคิดจะใส่แล้วดิหรือว่าจะถึงแล้วจริงๆนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เขามีความรู้สึก เขาเดิน
ไหววะเนี่ยถ้าไม่ไหวพักก่อนนะ
เคียงข้างดื้อได้
ทำไมอ่ะ
นี่ไง เขาใช้พลังฮึดมา เราจะก้าวทุกก้าวไปพร้อมกัน
เฮ้ย
ที่ดื้อเล่นมุกเสี่ยวเขายังเขินเลย
เอา
เขาเล่นบ้างดื้อถอนหายใจ
นี่ก็เล่นให้มันเขินสิ
จำไว้ จำไว้
ไงบ้าง
จะถึงแล้วจริงๆ
ทำไม
เขาเห็นหลังคาที่พัก
ไหนครับ
ตรงนู้น
อ๋อ
แล้วก็ รายการท่านเพียว เที่ยวกับแฟนมี EP แรกและ EP สุดท้าย
ไปเร็ว
ไม่เห็นหมาดื้อพาเที่ยว EP แรกต้องแบบเขามีความสุข เฮ้ยนี่ไงศาลาปลายทาง
โห นี่ถึงสาระสุดท้ายแล้ว
อุ้ย
อะไร
ชื่อป้ายมันหล่น
ไม่เป็นไร
อ้าว เสร็จแล้วจ้า15 นาทีอาจจะจริง
เย่ นี่เราพามาเดินดูรอบๆนะครับคือข้างบนก็เดินได้อีกนิดนึงอ่ะ โอ้ สวยมากครับทุกคน ถ้าตรงนี้มันจะสวยดี
วิระวังอะ เว้ย เฮ้ยมันเป็นหินแค่ก้อนเดียวแล้วต้องดื้อไปยืนอะ
เย้สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วกับช่อง กับรายการ ท่านเพียว
ท่านเพียวเที่ยวกับแฟนนะครับ
ทรมานแฟนอ๋อดื้อ
ฮะ
รู้ไหมว่าเราทำสำเร็จแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เรามาถึงจุดยอดได้แล้วแปลว่าอะไรดื้อเอ้าดื้อเขาอุตส่าห์จะพูดตอนแรกเขาพูดตรงนี้ดื้อก็ขัด
อะไรอ่ะ
เขาพูดเกิดมาข้างล่างว่าเป้าหมายของเขาคือขึ้นมา
อ๋อเอาดิเราพูดให้ไหม
ไม่พอเขาพูดตรงนี้ดื้อก็พูดตรงนี้เขาพูดตรงนี้ดื้อก็เดินหนีมาตรงนี้
เอาดิ เอาดิเดินไป อะไร
ดื้อเขาอุตส่าห์จะพูดเรื่อง ตอนที่เราขึ้นมาถึงตรงนี้ได้มันเป็นเป้าหมายของเขาแล้วเพราะว่าคู่รักที่เดินทางไปถึงยอดเขาได้จะได้ของรักกันแล้วก็จะได้รักกันไปนานๆแต่ตอนนี้เขาไม่อยากรักดื้อแล้ว
คือตอนนี้เมฆสวยมากอะเด้อ
เราจะได้รักกันไปนานๆ
ไปตอนนี้เมฆสวยไปถ่ายรูปด้วยกัน
เมฆสวย บายบายจะไม่เจอกันอีกแล้วไอ้เพียวจบ
อุ้ยสวยมาก
เขา
คือต้า
<laughs> หายงอน <laughs> ถึงจะเป็นคำติงตองไปปิดคลิปเลย
หน้าดำเกิน
ทางนี้
โอ้ยหน้าดำ โอ้ยหน้าดำ โอ้ดำหมดเลย
อะไรอะมันน่าจะเป็นที่ มันเป็นเพราะแสงหรือเป็นเพราะเขา
ดื้อมายืนนี่เหรอ ยืนแบบหมุนตัวนะเด้อต่อไปเราจะหมุนตัวนะ
ที่เล็กมาก
เออไม่เป็นไรเอาลองดูหมุนตัวนะ3
ที่เล็กมาก
2 1มาเด้อ เย้สวยมากทุกค้น
เย หมุนตัวอีกแล้วไปที่ไหนก็ได้หมุนตัวตลอด
ทำดีๆเย้ครบรอบยังเนี่ย
ครบรอบแล้วครบรอบ5 ปี
ใช่เหรอ
ยังอีก3 วัน
อีก 3 วันนะครับครบรอบ5 ปีเอ้า เราก็ลงน่าจะลงครบรอบพอดีป่ะ
ไม่ใช่มั้งไม่รู้อะดื้อทำดื้อตัดเสร็จเหรอ3 วันวันนี้ดื้อตัดคลิปเป็นชาติ
ก็ คือคลิปนี้น่าจะลงประมาณวันครบรอบพอดีอ่ะ
ครบรอบ5 ปี
ก็สุขสันต์วันครบรอบนะเด้อ
แล้วก็ครบรอบ100,000 ซับด้วยเย้1,000
ใช่
ล้านซับเดี๋ยวเพียวตัดแขนตัดขา
ไปเด้อมานี่
เอาดื้อไม่สนใจเขาพูดอ่ะ
อะไร
เขาบอกว่า1,000 ล้านซับดื้อจะตัดแขนตัดขา
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบสามารถคอมเมนต์กับพวกเราได้นะครับ
ถูกต้องคอมเมนต์มาเราก็จะอ่านแล้วก็เฮ้ เดี๋ยวเพียวจะเอาไปปรับปรุงต่อไป
ก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย มาเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่ EP หน้ากับท่านเพียวทำอะไรนะ
ท่านเพียว ไม่มีแฟนแล้วคลิปหน้า
ฮะท่านคลิปหน้าท่านเพียวเที่ยวคนเดียวอ่ะ <laughs> แล้วอะไรอ่ะ
เออท่านเพียวเที่ยวคนเดียวเดี๋ยว บายบายทุกคนบ๊ายบาย นี่จะขึงร่มแล้ว
บ๊ายบายท่านเพียวเที่ยวกับแฟนต้องพูดไว้เยอะๆท่านเพียวมันจะได้เอาเรามาออกอีกไม่ไปเที่ยวคนเดียว ท่านเพียวเที่ยวกับแฟนท่านเพียวเที่ยวกับแฟน
ไม่เอาไม่ต้องเที่ยวกับแฟนเที่ยวคนเดียว
เพียวเที่ยวกับแฟนยินดีต้อนรับ
เที่ยวคนเดียวท่านเพียวเที่ยวคนเดียว
ท่านเพียวเที่ยวกับแฟน
เที่ยวคนเดียวท่านเพียวเที่ยวคนเดียว โอเคบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่ครับ และก่อนจบคลิปจริงๆนะครับเราจะมาบินโดรนให้ดูกันข้างบนเนี้ยมันสวยแค่ไหนแบบเป็นวิวแบบกว้างๆแบบสวยๆบินมุมสูงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับไปบินข้างนอกบินข้างนอก นี่ตรงนี้ดีกว่า เสียวมาก ลองดูกัน เฮ้ยได้แล้ว <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งกันเท่ๆดีกว่าครับแล้วก็ให้โดรนมันทำงานของมันเองไปดูภาพสวยๆกันเลย